สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมมาให้พวกเราเตรียมตัวนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะถดถอยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีรายได้หลายช่องทาง แต่ว่าผมไม่ได้มาชวนให้พวกเราเนี่ยไปทำอะไรที่มันยากๆนะครับ ถ้าฟังผมตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าแค่ชวนคนเข้ากลุ่ม ก็ได้เงิน เอาเราจับคอนเซปต์นี้ก่อนนะฮะชวนคนเข้ากลุ่มก็ได้เงิน แล้วเรามาดูว่าได้เงินจากตรงไหน ผมเนี่ยทำแพลตฟอร์มขึ้นมาแพลตฟอร์มหนึ่งเรียกว่าเป็นแอปชุมชน แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Community App นะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ให้สั่งอาหารหรือว่าบริการต่างๆนะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีด้านบนก็เป็นสั่งอาหาร ด้านล่างนี้ก็จะมีทุกอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเงินของเราแล้วฮะ เพราะว่าเรามีแอปทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องร้านอาหารเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่อำเภอไหนนะครับ แอปตัวนี้ก็จะเป็นแอปของอำเภอนั้น ถ้าสั่งอาหารเนี่ยนะครับ ระบบการสั่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีชัดเจนเลยว่าถ้าคุณเปิดดูเมนูนะครับ แล้วคุณกดสั่งนะฮะ แล้วพอสั่งไปแล้วเนี่ย เวลาที่สั่งไปนะ1รายการ2รายการ กี่รายการก็ตามเนี่ยฮะ พอเรากดพอแค่นี้เนี่ยนะครับ แล้วเราก็โอนเงินไป ระบบเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ทางร้านเนี่ยรับรู้เลย แล้วก็ดังกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็จะโทรมากลับมาบอกเรานะครับ ว่าจะกี่นาทีมาส่งนะครับ เราก็โอนเงินไป อันนี้เป็นระบบที่ใช้ได้ทุกอำเภอเลยนะครับ แล้วแต่ละร้านไม่ต้องเสียค่า GP พวกเรารู้ค่า GP ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ร้านค้าก็โดนมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วโดนมาเนี่ยเขามาบวกกับใครฮะเขามาบวกกับคนกิน คราวนี้พอเรากินไม่ไหว เราก็ไม่ค่อยจะ Delivery แล้วล่ะ เราก็จะแบบเฮ้ยทำกินเองร้านค้าก็ขายได้น้อย นะ เพราะว่าเราไม่อยากกินของแพง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ให้เรารู้ว่าจริงๆเนี่ยมันมีทุกอาชีพนะครับ ที่เราให้เขาลงทะเบียนปุ๊บเขาก็จะอยู่ในร้านของอำเภอ ก็จะเหมือนกับเป็น Directory หรือว่าเป็นเหมือนกับ Yellow Pages สมัยก่อนนะครับ ก็จะทำให้เวลาที่คนในอำเภอในตำบลนั้นเนี่ยอยากจะซื้ออยากจะใช้บริการอะไรเนี่ยก็เปิดหาเจอด้วยการที่โหลดแอปตัวนี้เข้าไปนะครับ โหลดแอปเข้าไปในเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นแอปของอำเภอที่เขาอยู่เลย นี่ผมแค่เริ่มต้นนะครับ ผมแค่เริ่มต้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะมีรายได้จากตรงไหนบ้างเนี่ยมันยังมีอีกเยอะมาก แล้วทุกอย่างง่ายหมดเลยนะครับ เข้าไปในกลุ่มก่อนนะครับ แต่ที่ผมอยากจะพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้ว เราเองเนี่ยอยากจะมีรายได้ใน TikTok คือทางเราเองมีผู้ชำนาญการค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆที่เข้าไปใน TikTok เนี่ย ได้มีโอกาสนะครับ ไปเกิดใน TikTok ก็คือ มีผู้ชมเยอะ มีการเป็นนายหน้าติดตะกร้าที่จะขายโดยไม่ต้องลงทุน มีการไลฟ์สดแล้วพวกเราก็จะเป็นลมใต้ปีกเนี่ยนะครับ ที่จะพากันเข้าไปช่วย แบบนี้ดีไหมครับ เพราะฉะนั้น เรามีกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มแรกนะครับที่ 500 คนเราทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรากระจายไปกลุ่มที่ 3 ที่ 5 ที่ 8 ที่ 10 นะครับเราจะมีคนเป็นพันคน อันเนี้ย เวลาเราทำงานใน TikTok เนี่ยนะครับเราสำเร็จง่ายกว่าคนอื่นเยอะมาก คือถ้าเราไม่รวมพลังกันนะครับ เราก็จะต้องไปทำตาม step 1 2 3 4 ซึ่ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เลิกก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือให้ความปลอดภัยและมั่นคงพวกเราก่อนนะฮะตอนนี้ก็เรามาทำความรู้จักแค่นี้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูในรายละเอียดที่ผมใส่มาใน sales page นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ